สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมพบกันเช่นเคยใน Blue Society นะคะ วันนี้ก็ยังอยู่ที่ร้านเนื้อตุ๋น
เนื้อตุ๋นจักรเพชรค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ยังอยู่กับเพื่อนของจอยนะคะไนซ์นั่นเองวันนี้ก็จะมาแนะนำเมนูที่เหลือกันเอาล่ะสัปดาห์ที่แล้วยังไม่ได้ชิมเส้นเลย
ค่ะ อืม
ชิมแต่ซุปไปนะ
ค่ะ
สัปดาห์นี้ต้องขอชิมเส้นหน่อยอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ค่ะ ค่ะ คุซุกิริค่ะค่ะ
คูซูกิริซูกิรินะคะจะเรียกยากนิดนึงแต่ว่ามาถึงแล้วสั่งว่า
คุซุกิริ วุ้นเส้นญี่ปุ่นก็ได้
วุ้นเส้นญี่ปุ่นก็ได้อะก็คือเราก็ลวกเข้าไปอย่างนี้เลย
ค่ะ อันนี้เส้นนี้ทำจากถั่วเขียว
อืม
สาวๆที่รักสุขภาพเนี่ยจะชอบเส้นนี้ แล้วจะอิ่มไม่อ้วน
อืม อร่อยมากเลยมันจะแบบหนุบหนุบอืม
อืม เป็นไงคะ
อันนี้ก็คนละอารมณ์อ่ะ
นะ
อันนี้มันจะแบบ อันนี้มันจะเหนียวเหนียว
ใช่
แต่อันนี้มันจะนิ่มๆ
อืม
อืม เมื่อกี้บอกเมนูเด็ดๆไปแล้วส่วนหนึ่ง แต่ยังมีเมนูเด็ดอีกสองเมนู
ค่ะ
แต่หนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นเมนูของคุณยาย
คุณยายค่ะ
อืมส่งตรงมาจากภาคเหนือ
ถูกต้องค่ะ
ข้าวซอยนั่นเอง โอ้โห
นี่
คนเสิร์ฟข้าวซอยหน้าตาดูดีมากเลยค่ะ
<laughs> อันนี้น้องสาวนะคะ น้องสาวค่ะ
เป็นแบบว่า original เป็นเส้นแบนด้วยนะคะนี่
ใช่ ถูกต้อง อันนี้อย่างที่บอก handmade ส่งมาจากทางเหนือ
ส่งส่งตรงมาจากภาคเหนือนี่นะคะ
อืม
อืม
เป็นไงคะ
เหมือนอยู่เชียงใหม่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
โอ๊ย <laughs> เลิศมากค่ะ
อร่อยมากเพราะว่า
ลำแต๊ะๆเลยนะคะ
ลำแต๊ะๆเลยเพราะว่าเส้นอย่างที่บอกว่านุ่มมากค่ะไม่น่าเชื่อนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ว่าเพื่อนคบกันมารู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเรียนนะคะ
<laughs>
ว่าจะมีเมนูอร่อยแต่เพื่อนไม่เคยแบ่งปันให้กินเลยจนวันนี้ต้องมาบุกถึงที่นี่นะคะ
<laughs>
แต่ว่ายังมีอีกหนึ่งเมนูเด็ดที่บอกว่าหมดเร็วมาก
ค่ะ หมดเร็วมากใช่ค่ะ
อืม
ก็คือแพะตุ๋น เพราะว่าแต่ละวันเนี่ยเราจะทำไม่เยอะ
เอาล่ะอยากเห็นแล้วค่ะว่าแพะตุ๋นจะเป็นยังไงมาเลย
อ่ะ ค่ะ นี่ค่ะ
อ้าวอันนี้เหรอไม่ใช่
ยังค่ะ อธิษฐานมาก่อนค่ะ นะคะ
เอาละเรามาดูหน้าค่าตากันดีกว่านะคะว่าแพะตุ๋น
ดูหน้ากันเลยนะ โอเค นะคะ
ยาจีนเนี่ยเป็นยังไงอืม
เป็นไงคะ
อืม
น้ำซุป น้ำซุป
ไม่มีกลิ่นนะ
อ่า
อืมสำหรับใครที่กังวลว่าแพะจะมีกลิ่นแบบแรงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ไม่มีกลิ่นนะคะหม้อนี้แบบว่าเต็มไปด้วยสารอาหาร
ดู ดูแววตาแล้ว
เป็นประกายของคาวหมดไปแล้วไม่เป็นไรแต่เพื่อนมีของหวานด้วยค่ะ
อืม
มาแล้วนะคะของหวานที่ช่วยล้างปากแล้วก็ช่วยดับร้อนหน้าร้อนแบบนี้ด้วย
ค่ะ อืม ให้มันสดชื่นขึ้น
สดชื่นสดชื่นก็คือเป็นสละ
ค่ะ สละลอยแก้ว
ลอยแก้วนั่นเองแต่จริงๆที่นี่ก็มีขนมหลายอย่างเลย
ค่ะ มีกระท้อนลอยแก้วกับสละลอยแก้วนี่แหละที่เป็นเหมือนแบบ
อืม เมนูที่
เมนูหลักๆที่ลูกค้าสั่งบ่อยใช่แล้วก็ยังมีพวกไอศครีม
ลูกค้าก็สั่งกันนะคะแล้วก็ อ่า อืม
แหมสดชื่นไหม
อืมอืมอืม
น้ำแข็งมันจะละเอียดแบบว่าเป็นเหมือนแบบ
มาก แล้วก็มันจะเหมือนแบบ หวานหวานเปรี้ยวๆเนาะ
ใช่
น้ำจะไม่หวานมากแต่ว่าตัวสลัดจะแบบอมเปรี้ยวอ่าให้ไนท์ฝากเชิญชวนคุณผู้ชมหน่อยนะคะให้มาชิมร้านเนื้อตุ๋นที่จอยมาทานแล้วก็ฝากทั้งสองสาขาเลยนะ
ค่ะ เปรี้ยว ค่ะ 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 สองสาขาเลยค่ะก็นะคะสาขาแรกของเราอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์นะคะก็ยังไงก็แวะมาได้นะคะอยู่ใกล้ๆกับเอ่อ
ค่ะ อืม
The Circle นะน่าจะรู้จักกันส่วนสาขาที่สองอยู่ที่สนามบินน้ำนะคะก็จะอยู่ตรงโครงการสนามบินน้ำ
ค่ะ
Market Park
วันนี้อิ่มมากๆนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนมากๆด้วยขอบคุณมากนะคะ
ค่ะขอบคุณจอยค่ะ
เอาละค่ะวันนี้หมดเวลาอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าต้องขอบคุณชุดพิธีกรสวยๆจากเอเดสยามพารากอนด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าจะพาไปชิมอะไรต้องติดตามให้ดีนะคะใน You Society สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ